ค่ำคืนนี้นะครับผมจะหยิบยกจินตนิยายเก่าๆแก่ๆนะครับ ของปู่พร้อมว่าหนังพร้อมน้อยตะลุงสากลนะครับ สุดยอดหนังตะลุงของภาคใต้นะครับ ชื่อเรื่องว่าน้ำตาคนจนนะครับ ผิดพลาดกันมั่งพันพรือก็ขออภัยนะครับ เพราะกับผมเองก็ยังฝึกงานอยู่เลยตอนนี้ หนังก็ได้ซ้อมมั่งนะครับ นะ พันพรือพ่อแม่พี่น้องนะครับ ติชมได้เลยนะครับ พร้อมที่จะแก้ไขเต็มที่นะครับ แล้วก็ขออวยพรในทางคณะเจ้าภาพนะครับ และก็ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ นะ ค่ำคืนนี้นะครับ อ๋อ สิ่งที่ขาดไม่ได้วันนี้ทำการไลฟ์สดโดยทีมงานสีนวลซาวด์นะครับ สุดยอดกับเครื่องหนังเครื่องนี้นะครับ ผ่านเลยวันนี้คนแลนะไลฟ์สดจังหู้เลยเท่านะครับ ขอบคุณทีมงานสีนวลซาวด์ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ขออวยพรนะครับให้ทางคณะเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ผู้ชมชมหนังตะลุงหน้าโรงหนังนะครับคืนนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทั่วสากลโลกนะครับ ช่วยปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ครูหมอหนัง ครูหมอโนรานะครับ คิดสิ่งใดให้สมมาตรปรารถนานะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ เอาไหมครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมหนังกันดีกว่านะครับ จากกระผมหนังนพดล ตะลุงสากล และชาวคณะ กราบสวัสดีครับ โอ โออาโอเอ โอนาโอรัก โอรักโองามงามย้อนโอลือ ว่าโอโอโอ หวนละลึกนึกภาพยังซาบซึ้งนวลนางหนึ่งยอดประตู นี่เธออยู่ในนอ ต้องทำให้ชายลุงเหมือนกับองค์ปะโลทิ้งแม่พ่อบ้านเมือง สาวเออพอเรื่องรัก นักสิ่งอื่นหมื่นแสนในแดนดาวในจะเท้าแทนตี บ่าวเออเหมือนปีนัก เสมือนองค์อีเนาเศร้าใจหนักมาพบรักบุษบา แล้วลากัน พี่นี่หรือคือสุทนที่ดนดาวติดตามเจ้ามโนรา โอ้แม่จอมควัน บุเรงนองลันกองรบเพื่อพบกันอยากเฉยควันกุสุมา ยอดยาใจ เด็ดดอกรักปีกว่านักทุกรักโซนยังอาวรณ์งวยงง ก็พี่ยังสงสัย หรือน้องเป็นเช่นวันทองยิ่งส่องใจมีเลในเหมือนโมรา โอคิดกาใจ หรือน้องเป็นเช่นกากีที่รอยเลรักเสเพลกับใจสอง โอว่ายิ่งปองไม้ ทุกเช่นนี้ปีระกรรมช้ำใจตายจึงวอนไว้ให้หนุดน้อง ให้เศร้ากลองความดี ให้เธอสื่อถือสัตว์บริสุทธิ์เสมือนนุชสีดา มาราศี สาวชาวปังงาจงเอาอย่าง แต่สาวเออนางมัดสีโอนองเป็นสตรีตัวอย่าง นี่ว่าสาวเกียรติงาม โอ้น้องเป็นสตรีตัวอย่าง นี่ว่าสร้างเกียรติงาม วัฒนธรรมใช่สำคัญในวันนี้ หวังให้มีอนุชนคนสืบสาน บรรพชนได้สั่งสมมานมนาน เราลูกหลานไม่สืบต่อก็ท้อใจ ศิลปินพื้นบ้านสืบสานศิลป์ ศิลปินคู่ถิ่นใต้หลายสมัย ร่วมรักษาเอาไว้ให้คู่ไทย จงภูมิใจศิลปินถิ่นใต้เอ่ย พี่น้องชาวพังงาที่รักและเคารพยิ่งครับ หนังตะลุงนี้เป็นศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาค ที่ได้อยู่คู่กับสังคมและวิถีชีวิตของพี่น้องชาวภาคใต้ มาหลายยุคหลายสมัยมาแล้ว หลายศตวรรษแล้วเลยครับที่หนังตะลุงได้ยืนหยัดรับใช้พี่น้องชาวภาคใต้ ภาคใต้บ้านเราก็มีหนังตะลุงหลายคณะ แต่ละคณะก็แสดงไม่เหมือนกันหรอกครับ ผมนางนพดลตะลุงสากล เป็นหนังตะลุงสมัครเล่น เป็นหนังตะลุงน้องใหม่คณะหนึ่งของปากใต้ ถือกำเนิดในอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ยังไม่ได้เป็นหนังตะลุงอาชีพหรอกครับ เพราะหน้าที่หลักของกระผมตอนนี้ กำลังศึกษาเล่าเรียน แต่เพราะมีความรักและสายเลือดศิลปินอยู่เต็มตัว จึงทำให้ผมต้องใช้เวลาและชีวิตส่วนหนึ่งมาทุ่มเทกับหนังตะลุง ถึงผมจะเป็นหนังตะลุงตัวเล็กๆเด็กบ้านนอก ผมจะขอบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า ผมในฐานะเด็กเยาวชนคนหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมจะสืบทอดปณิธาน สืบสานภูมิปัญญา และรักษาวัฒนธรรมมรดก ของภาคใต้ ที่บรรพชนได้สั่งสมสร้างสรรค์เอาไว้ บนเส้นทางของการแสดงหนังตะลุง สำหรับค่ำคืนนี้ครับ ผมขอนำเสนอจินนิยายเก่าๆแก่ๆ ของปู่พร้อมในหนังพร้อมน้อยตะลุงสากล สุดยอดหนังตะลุงของภาคใต้ เสนอจินนิยายท่านด้วย น้ำตาคนจนครับ ฉากแรกจินนิยาย เราจะเปิดเผยในเมืองณที่แห่งหนึ่งณที่นี่ก็เรียกกันว่าพระนครศรีภิรมย์ มีพระกษัตริย์เทพทวนทองและพระนางสิบสองราศีผู้เป็นประมุขแห่งพระนครนี้ นับตั้งแต่เดิมหลังจากพระองค์ได้เถลิงวรรณราช สืบราชบัลลังก์ของพระองค์นั้นมา พระองค์ก็ได้บรรบัดทุกข์บำรุงสุขให้เราอาณาประชาราษฎร์ ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขไปทั่วทุกหย่อมหญ้า แต่ทั้งสองพระองค์ก็ได้มีพระโอรสอยู่หนึ่งพระองค์ ทรงนามว่าเจ้าชายชาญณรงค์ แต่เมื่อเจ้าชายชาญณรงค์ทรงรุ่นเจริญวัยขึ้นมานั้น ก็ไม่ได้อยู่ติดพระราชวังหรอกครับ ชอบเที่ยวเตร่ไปตามชนบทและหมู่บ้าน และการเที่ยวเตร่ของเจ้าชายนี่เอ๋ย ซึ่งได้นำแนวทางชีวิตของเจ้าชายไปพบกับสตรีสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นคนยากคนจน เป็นลูกสาวของตายายเธอมีชื่อว่านางสาวนรา เมื่อไปพบเห็นชีวิตที่แสนลำบากลำเข็ญของเธอแล้วเนี่ย ก็รู้สึกสงสารเธอเป็นอย่างยิ่งครับ ถึงกับยื่นมือไปเกี่ยวข้องช่วยเหลือครอบครัวเธอทุกอย่าง จนในที่สุดตายายทั้งคู่ก็ได้จบชีวิตลง เจ้าชายชนรงค์ก็รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ จัดศพตายายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ความใกล้ชิดสนิทสนมนี่แหละครับเป็นบ่อเกิดแห่งความรัก เขาว่าเสน่ห์เกิดจากสนิท ใกล้ชิดนักก็อย่างว่าเลยครับ ในที่สุดณรงค์และนราก็ได้ล้มหัวล้มท้าย เป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ว่าหลังจากนราได้เป็นเมียรักแล้วเนี่ย เจ้าชายนำเธอไปยังราชบัลลังก์ ให้สมเด็จชนกราชาภิเษก ให้เข้ารับราชการเคียงบ่าเคียงไหลกับนรา แต่องค์สมเด็จราชาเนี่ยทรงเกียรติชังคนยากคนจนไม่รู้ประดุจอะไรดีครับ พระองค์ไม่ยอมต้อนรับนาราเป็นฐานะศรีสะใภ้ เพราะถือว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่มีสกุลรุนชาติ และก็ออกปากเนรเทศนาราไปเสีย มิหนำซ้ำเนี่ยยังตัดขาดจากเจ้าชายจากกองมรดก ถ้าหากว่ายังไปหลงรักนารานะ แต่ว่าอานุภาพใดในโลกนี้ครับที่จะเหนือไปกว่าความรักไม่มีแล้ว เจ้าชายชนะรงค์ทรงให้เสด็จพ่อตัดขาดจากความเป็นพ่อเป็นลูก ตัดขาดจากกองมรดก เขาได้หนีจากราชวังไปครองรักกับนราที่หมู่บ้านปลายนา เป็นเวลานานแล้วเลยครับ เรื่องนี้ทั้งสองพระองค์กลุ้มพระทัยเป็นอย่างยิ่ง รุ่งอรุณของวันนี้ ที่ตำหนักเรือนหลวง ทั้งสองพระองค์ จะสนทนากันว่าอย่างไรโปรดติดตามรับฟังรับชม หาความเข้าใจกับศิลปินเล็กๆเด็กบ้านนอก จากกระผมดังนพดลตะลุงสากลและชาวคณะกราบสวัสดีครับ อติเตตัง เอ้ยนักกระรังนึงฟังสมาธิ